สวัสดีค่ะนักศึกษาและท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้เป็นการปฐมนิเทศชุดวิชา สี่หนึ่งสี่หกสอง กฎหมายเกี่ยวกับการคลังและงบประมาณค่ะ สำหรับชุดวิชานี้นะคะก็เป็นชุดวิชาในกลุ่มชุดวิชาเฉพาะด้านนะคะในกลุ่มชุดวิชากฎหมายมหาชนค่ะสำหรับคำอธิบายชุดวิชานี้นะคะกฎหมายเกี่ยวกับการคลังและการงบประมาณนะคะในภาพรวมของเอ่อชุดวิชานี้ก็จะพูดถึงที่มาทฤษฎีและแนวคิดพื้นฐานของกฎหมายการคลังนะคะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของนโยบายการคลังของรัฐการจัดองค์กรของรัฐทางการคลังรายได้และรายจ่ายของรัฐนอกจากนั้นก็ยังจะพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการก่อหนี้สาธารณะวิธีการจัดทำงบประมาณของรัฐนะคะแล้วก็พูดถึงระบบตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของรัฐนอกจากนั้นก็ยังจะพูดถึงเรื่องของการควบคุมการคลังของรัฐในรูปแบบต่างๆค่ะผลลัพธ์การเรียนรู้ของชุดวิชานี้นะคะเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีและแนวคิดพื้นฐานของกฎหมายการคลังและก็นโยบายการคลังของรัฐตลอดจนการจัดองค์กรของรัฐทางด้านการคลังค่ะ นักศึกษาก็สามารถที่จะได้เพิ่มความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรายได้และรายจ่ายของรัฐการก่อหนี้สาธารณะและวิธีการจัดทำงบประมาณของรัฐค่ะ นะคะนอกจากนั้นนะคะในเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการควบคุมและตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของรัฐและก็การควบคุมการคลังของรัฐค่ะซึ่งเหล่านี้นะคะนักศึกษาอาจจะคิดว่าในเรื่องของ งบประมาณและการคลังของรัฐเป็นเรื่องไกลตัวของเราแต่จริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเรามากๆเลยค่ะเพราะในเรื่องของการเงินของแผ่นดินนะคะแล้วก็ในเรื่องของงบประมาณของแผ่นดินเนี่ยก็เราก็จะพบเห็นนะคะในเรื่องของการ ออกพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะหรือว่าการวางนโยบายการคลังของรัฐนะคะซึ่งจะมีผลนะคะกระทบกับ ชีวิตประจำวันของเรานะคะโดย เป็นในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากกับเราอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของรายชื่อหน่วยการสอนนะคะในหน่วยที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปูพื้นนะคะให้นักศึกษาเข้าใจถึงแนวคิดพื้นฐานของการคลังสาธารณะและงบประมาณแผ่นดินค่ะในหน่วยที่สองก็จะพูดถึงเรื่องข้อความคิดว่าด้วยกฎหมายการงบประมาณนะคะแล้วก็ในหน่วยที่สามนะคะก็จะทำให้เราทราบถึงในเรื่องของระบบงบประมาณค่ะ ส่วนในหน่วยที่สี่นะคะเราก็จะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับสถาบันการคลังและงบประมาณและการงบประมาณนะคะส่วนในเรื่องในหน่วยที่ห้านะคะก็จะเป็นเรื่องของรายได้สาธารณะค่ะ ในหน่วยที่หกนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะคะก็เป็นเรื่องของภาษีอากรนะคะแล้วในหน่วยที่เจ็ดก็เป็นเรื่องของหนี้สาธารณะ ในหน่วยที่แปดก็จะพูดถึงในเรื่องของรายจ่ายสาธารณะนะคะและก็ในหน่วยที่เก้าก็จะพูดถึงเรื่องทรัพย์สินของรัฐนะคะส่วนในหน่วยที่สิบก็จะพูดถึงการจัดทำและอนุมัติงบประมาณค่ะ แล้วก็พอเราไปถึงหน่วยที่สิบเอ็ดนะคะเราก็จะได้ได้ทราบถึงเรื่องของการบริหารงบประมาณนะคะส่วนในหน่วยที่สิบสองก็จะพูดถึงเรื่องการควบคุมและตรวจสอบงบประมาณ นะคะในหน่วยที่สิบสามก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นเรื่องของวินัยทางการคลังค่ะ ส่วนในหน่วยที่สิบสี่นะคะเราก็จะได้ทราบถึงเรื่องเงินนอกงบประมาณนะคะแล้วก็ในหน่วยที่สิบห้าซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายนะคะเราก็จะได้ทราบถึงเรื่องของการคลังและการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ นะคะ ในส่วนของการเรียนนะคะสำหรับชุดวิชานี้นะคะก็ถ้านักศึกษาศึกษาในเอกสารการสอนนะคะนอกจากเราจะได้ชมนะคะการศึกษานะคะทางไกลในรูปแบบของเอ่อใน YouTube ที่ของหรือว่าทางเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยนะคะนักศึกษาก็ต้องไปศึกษาโดยละเอียดอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะในเอกสารการสอนนะคะซึ่งการศึกษาเอกสารการสอนนะคะให้นักศึกษาเนี่ย ทำการประเมินตนเองนะคะทำการประเมินตนเองก่อนเรียนหรือหลังเรียนนะคะซึ่งการประเมินตนเองนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้สำรวจนะคะสำรวจตนเองก่อนนะคะว่าตัวเองเนี่ย มีความรู้นะคะในหน่วยที่เรียนมามากน้อยเพียงไรนะคะก่อนที่จะเข้าไปศึกษาในหน่วยนั้นนะคะให้นักศึกษาโดยที่ให้นักศึกษาเนี่ยทำแบบประเมินนะคะทำแบบประเมินตนเองก่อนเรียนแล้วก็หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะก็ให้นักศึกษาเนี่ยตรวจ คำตอบที่เฉลยนะคะก็มีเฉลยอยู่ในแบบฝึกปฏิบัตินะคะ แล้วก็พอเราตรวจแล้วก็ให้เรารวมคะแนนทั้งหมดเอาไว้นะคะแล้วเราก็ไปทำแบบฝึกปฏิบัตินะคะหลังเรียนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็นำคะแนนทั้งสองเนี่ยนะคะมาเปรียบเทียบกันนะคะมาเปรียบเทียบกันดูซิว่าก่อนเรียนและหลังเรียนเนี่ยเรามีความ รู้มากขึ้นนะคะเพิ่มมากขึ้นมากน้อยเพียงไรนะคะหากนักศึกษาเนี่ยได้คะแนนต่ำกว่าร้อยละแปดสิบก็ให้นักศึกษานะคะศึกษาซ้ำจนกว่าจะได้คะแนนเพิ่มนะคะ ส่วนการศึกษาเอกสารการสอนนะคะก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเราเป็นการศึกษา ทางไกลนะคะนักศึกษาก็สามารถที่จะ อ่านได้โดยละเอียดนะคะคือนักศึกษาจะต้องอ่านทุกหน้านะคะเพราะว่ามันมี เหมือนเราเขียนละเอียดเลยให้นักศึกษาเนี่ยเหมือนมีอาจารย์เข้าไปสอนอยู่ที่บ้านนักศึกษาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอ่านทุกหน้าของชุดการสอนค่ะ ส่วนการประเมินการศึกษาของชุดวิชานี้นะคะ ชุดวิชานี้เนี่ยนะคะเป็นจะมีการประเมินผลการศึกษานะคะจากการสอบไล่นะคะประจำภาคการศึกษานะคะ ทั้งนี้ก็เป็นไปตามวันและเวลาสถานที่ที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดให้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็จะกำหนดให้นักศึกษาทราบในแต่ละภาคการศึกษาค่ะ นะคะ ก็หวังว่านะคะในชุดวิชานี้นะคะ ซึ่งได้พูดถึงเรื่องของกฎหมายการคลังและงบประมาณนะคะ โดยละเอียดเอาไว้นะคะ ก็ให้นักศึกษาเนี่ยตั้งใจนะคะ แล้วก็หลังจากศึกษาเสร็จก็จะได้รับความรู้มากมายจากชุดวิชานี้เลยค่ะ